สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโยนะจ๊ะ3616 ช่องเล่นเกมหารายได้ เล่นหมากรุกไทยเพื่อผ่อนคลาย สวัสดีครับ วันนี้เรามีแอปหารายได้แอปหนึ่งนะครับผม เรียกว่าเป็นเกมแล้วกันนะครับผม ชื่อเกมว่า Treasure Day นะครับผม Treasure Day ครับผมเป็นเกมของค่าย Wicker นะครับผม อันนี้ของผมโหลดบนระบบ iOS นะครับผม เกมของ Wicker นะครับผม อันนี้เขามีกฎอยู่ว่าต้องอายุมากกว่า 17 ปีขึ้นไปนะครับผม พอเข้าเกมเข้ามาแล้วนะครับ เราก็จะดูในส่วนของการ setting ค่านะครับผมว่ามีหน้าตาการ setting อะไรบ้างนะ พอเข้ามาแล้วนะครับผมสิ่งแรกที่จะต้องทำนะก็คือการล็อกอินเข้าใช้นะครับผมโดยอาจจะใช้การล็อกอินจาก Facebook นะครับผมโดยเลือกจากด้านล่างนะครับผมที่มีตัวเลือกว่า Facebook Instagram หรือ Twitter นะครับผมวิธีที่ง่ายที่สุดก็คือล็อกอินกับ Facebook นะครับผมซึ่ง พอล็อกอินเข้าไปแล้วก็จะ sign in กันแล้วก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับผม ลองกดดูที่ข้างล่างนะครับผมว่า ตรงคำว่า More by Victor นะครับผมจะเห็นได้ว่าในส่วนของโปรแกรมนี้นะครับผมโปรแกรมของ Treasure Day เนี่ยเป็นโปรแกรมที่เพิ่งออกมาใหม่ล่าสุดนะครับผมซึ่งจริงๆแล้วในส่วนของตัวที่เขาออกมาเนี่ยออกมาตั้งแต่ 15 กรกฎาคมแล้วแหละนะครับผมแต่ว่าผมเพิ่งโหลดมาเล่นเมื่อวันที่ 13 สิงหานะครับผมนะ ในส่วนของ Treasure Day นะเราจะเห็นได้ว่าเขาบอกว่ามันเป็นเกมฟรีนะครับผม อันที่2นะครับผมที่อยากจะให้ดูก็คือในส่วนของ Treasure Day นะครับจะถอนได้ที่ 10 เหรียญขั้นต่ำนะครับผมซึ่งอันนี้ผมเอาภาพมาให้ดูนะครับผมว่าของผมเนี่ยตอนนี้อยู่ที่ 9.40 เหรียญนะครับผม คำถามต่อไปนะครับผมเขาถามว่า ทำไมในเกมมีโฆษณาเยอะจังนะครับ ซึ่งผมก็ได้ทำการ Copy ประโยคนี้นะครับไปแปลเป็นภาษาไทยนะครับได้ความว่าเงินของเราได้มาจากโฆษณาที่แสดงในเกมซึ่งทำให้เราสามารถเล่นเกมได้ฟรีอย่างสมบูรณ์นะครับผม ดังนั้นจึงเป็นที่เข้าใจว่าในส่วนของ การเล่นเกม Treasure Day นี้นะครับผมเป็นการเน้นดูโฆษณานะครับผมเน้นดูโฆษณานะครับ ดังนั้นนะครับผมพอเวลาเราเริ่มเกมมานะครับผมเราก็ทำการสไลด์นะครับผมเกมตามปกตินะเพื่อสไลด์เปิดหน้าของ ดินที่กบอยู่แล้วเราก็ขุดนะ กรณีที่1นะครับอันนี้ก็คือถ้าเราได้ artifact ครบนะครับผมสมบูรณ์นะครับผมเราก็ต้องกดปุ่มสีเขียวนะเพื่อเข้าไปดูโฆษณาของเขานะครับผมซึ่ง Double It ก็คือเพิ่มเพชรเป็น double นะครับผม อันที่2นะครับผมกรณีนี้นะครับผมกรณีที่จอบหมดนะครับผมจอบหมดเขาก็จะถามว่าดูโฆษณาไหมนะครับผมถ้าคนขี้เกียจดูนะครับผมก็อาจจะใช้เพชรเพื่อจะได้จอบเพิ่มนะแต่ถ้าเกิดว่าคนที่ กดดูโฆษณานะครับผมเราก็จะได้แต้มโฆษณาสะสมเข้าไปเพิ่มอยู่อีก1อันนะครับผมซึ่งมันก็จะสะสมวนลูปอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ต่อมาครับกรณีที่3นะครับกรณีสุดท้ายก็คือเราได้ กุญแจทองครบ3อันนะแล้วเราจะมาเปิดหีบนะครับผมซึ่งตอนที่เราเปิดหีบนะมันก็จะเปิดได้แค่3ครั้งนะแล้วมันก็จะถามเราว่าเราต้องการเปิดหีบได้มากกว่านี้อีกไหม ถ้าต้องการเปิดได้มากกว่านี้ก็กดดูโฆษณาที่ปุ่มเขียวนะครับก็จะสามารถเปิดได้อีก3หีบนะครับผมอันนี้มันเป็นภาพนิ่งนะผมไม่สามารถ เรียกว่าเอามาไม่ทันได้ถ่ายวิดีโอไว้ตอนนั้นนะครับผม ต่อมาครับผมในส่วนสุดท้ายนะครับผมก็ขอพูดถึงส่วนของ ข้อควรระวังนะครับผมของการดูแอปนี้การใช้แอปนี้นะครับผมนะบางคนอาจจะรู้แล้วหรือบางคนก็อาจจะยังไม่รู้นะครับผมอันนี้นะครับผมเป็นภาพโฆษณาที่ผมถ่ายภาพหน้าจอนะครับแต่ว่าเนื่องจากว่าภาพตัวนี้มันมีลิขสิทธิ์นะครับผมจึงต้องทำการแบ็คไว้นะครับผมเพื่อไม่ให้เห็นโฆษณาของเขานะแต่ว่าสิ่งที่ผมอยากจะมาให้เห็นนะครับผมก็คือมุมขวาบนนะครับผมมันจะมีโฆษณาที่อย่างเงี้ยบังคับดูนะครับผมว่ามีตัวเลขอยู่ที่มุมขวาบนแล้วก็ดูจนเวลาหมดนะครับผมส่วนใหญ่จะอยู่ที่ประมาณ30วินะครับผมก็คือดูจนเวลาถอยหลังมาหมดแล้วก็จะมีปุ่มกากบาทขึ้นให้กดปิดที่อยู่ทางด้านขวานะครับผมด้านขวาบนเนี้ยคือจุดที่ถูกนะครับผมแต่บางโฆษณาครับผมมันก็จะมีขึ้นมาเหมือนกันว่าให้ดูนะ30วิเหมือนกันแต่ว่าคุณจะกดข้ามก็ได้นะมันจะขึ้นมาอยู่ด้านซ้ายนะว่าแบบว่ากดข้ามโฆษณาไหมนะครับผมซึ่งถ้าทำการกดข้ามโฆษณาไปเนี่ยผมคิดว่ามันจะไม่นับนะครับผม แล้วก็อย่างสุดท้ายนะครับผมของ Treasure Day นะก็คือเกมค้างบ่อยนะตามที่ของผมเล่นมาเนี่ยตอนนี้ผมรู้สึกว่ามันจะค้างบ่อยเพราะเวลาเล่นเสร็จปุ๊บแล้วเหมือนกับว่ามันโหลดโฆษณาไม่ผ่านหรือแม้กระทั่งว่ามันแฮงค้างไปเลยนะแต่ว่าการแฮงของเขาเนี่ยเราสามารถกดปิดโปรแกรมได้ตามปกติโดยที่มือถือไม่รวนนะครับผมแล้วพอเราเข้าเกมใหม่เข้ามาเนี่ยมันก็นับคะแนนสะสมโฆษณาของเราต่อไปเลยนะซึ่งมันก็ไม่ได้ว่าแบบลบรีเซ็ตค่าในช่วงเวลานั้นทั้งหมดที่เราเล่นสะสมไปนะอันนี้ก็ดูได้จากอะไรดูได้จากตอนที่ของผมลองทำการเล่นแล้วมันกลับมาที่ด่านเดิม Artifact เดิมอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับหรือบางทีมันแฮงก็จริงแต่ว่าด่านต่อไปมีเงินให้เลยนะก็เป็นสิ่งที่ผมคิดเอาว่ามันแฮงบ่อยเท่านั้นเองนะแต่ว่าไม่น่ามีปัญหาอะไรระบบนับแต้มการดูโฆษณาของเขาน่าจะทำได้ดีนะครับผม โอเคนะครับผมนะดังนั้นในส่วนของคลิปที่ทำในวันนี้นะครับผมจะตั้งชื่อเป็นคลิป 1/2 นะครับผมเพื่อให้รู้ว่าคลิปนี้เป็นคลิปที่ให้ดูลักษณะของเกมของแอปหารายได้ตัวนี้ว่าเขาทำกันอย่างไรเล่นอย่างไรนะครับผมแล้ว ในส่วนของคลิปต่อไปนะครับผมคลิปที่ของผมจะตั้งชื่อเป็น 2/2 เนี่ยว่าผมใช้เวลานานเท่าไหร่ในการถอนเงินครั้งแรกออกมาได้นะครับผมอย่างเช่นผมเล่นวันที่13กี่ชั่วโมงวันที่14กี่ชั่วโมงวันที่15กี่ชั่วโมงนะครับผมก็จะทำการบวกเป็นชั่วโมงออกมาให้เพื่อนๆแล้วก็เพื่อนๆก็ลองเอาไปคำนวณดูว่าเพื่อนๆใช้เวลาเล่นเนี่ยวันละ2ชั่วโมง ต้องใช้เวลากี่วันถึงจะได้เงินนะครับผมเพื่อนๆใช้เวลา3ชั่วโมงจะต้องใช้เวลากี่วันถึงจะได้เงินนะครับผม ครับยังไงก็ฝากติดตามดูคลิปที่2ด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะมือใหม่หัดทำ YouTube นะก็พยายามเต็มที่ครับก็อยากได้กำลังใจจากเพื่อนๆที่เข้ามาดูนะครับไม่รู้ว่าเป็นประโยชน์มากน้อยยังไงก็ลองคอมเมนต์หรือยังไงดูบ้างนะครับผมขอบคุณมากครับ ขอบคุณที่ดูจนจบนะครับรอติดตามคลิปต่อๆไปด้วยนะครับขอบคุณครับ